สวัสดีครับผมบอมครับ
บูมครับ
ก็ตามชื่อคลิปและปกคลิปนะครับผมผมก็จะมา อัปเดตอาการบาดเจ็บของผมนะผมว่าอาการผมเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วผมไปหาหมอมาแล้วหมอเขาว่ายังไงบ้างนะครับผม
ครับผม
ก็นับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับผมวันที่ผมผ่าตัดนะครับผมก็ถึงวันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาแล้วนะครับผมก็เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภานี้นะครับผมผมไปหาหมอมานะครับผมแล้วก็ไปหาหมอเพื่อตัดไหมนะครับผม เออมันไม่ใช่ไหมละลายนะครับผมมันเป็นไหมนั่นแหละนะครับ
ไม่เทียม
อืมมันต้องตัดนะครับผมโอเคก็ไปหาหมอเพื่อตัดไหมนะครับผมแล้วก็ ไปหมอเขาก็ให้ไปเอ็กซเรย์นะครับผมว่าเออเอ็นมันเข้าดีไหมมันมันติดกันดีไหมอะไรเงี้ย ผมก็เอ็กซเรย์นะครับผมแล้วก็เออนะครับผมก็หมอเขาก็จับดูนะครับผมมันก็ติดดีนะครับผมมันก็แน่นแน่นดีนะครับผมแล้ว
สนิทครับผมติดติดได้สนิท
ใช่ครับผมแล้วก็ทีนี้หมอก็ไม่ได้ว่าอะไรนะผมหมอหมอเขาบอกผมว่าห้ามเดินหรือว่าห้ามลงน้ำหนักเลยหนึ่งเดือนนะครับผม ก็กว่าจะเล่นกีฬาได้ก็ต้องอีกหกเดือนอะไรประมาณนี้ครับผมที่หมอเขาบอกนะเออแล้วก็ หมอให้ผมไปตัดไหมครับผมใช่ เออเข้าไปในห้องตัดไหมตอนนั้นผมผมนั่งรถเข็นไปนะครับผมตอนนั้นรถเข็นไปนะผมมันเดินไม่ได้นะครับใช่ครับผมแล้วก็เข้าไปตัดไหมตัดไม่ถึงสองนาทีหรอกมั้งก็ออกมาผมมันเสร็จแล้วนะครับผมก็
กลับบ้าน
ใช่ครับผมแต่ตอนตัดไหมเนี่ยมันจะเจ็บๆนิดนึงนะครับผมอืม นั่นแหละนะครับก็เขาให้กลับบ้านเลยนะครับผมส่วนผมผมกับแม่ผมก็ขอใบแพทย์เกี่ยวกับการผ่าตึงผ่าตัดนะครับผมเพื่อเอาไปยื่นเอ่อทหารนะครับผม
ใช่ครับผมก็พวกเราก็ไม่ไม่ได้เรียนรอดอนะครับอืมพี่ก็เรียนไม่ได้น้อง
ใช่ครับผมแล้ว
กลางอกเลย
ใช่ <laughs> เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เมื่อตอนนี้ หมอก็บอกว่าเออเนี่ยห้ามลดน้ำหนักหนึ่งเดือนนะครับผมแต่ผมก็ ก็ไม่ได้เชื่อหมอมากนะผม
ก็เราก็ต้องพยายามเดินบ้างนะครับแต่ว่าเดินด้วยตัวเองเวลาไปไหนมาไหนก็พยายามทำด้วยตัวเองนะครับ
อืมใช่อย่างเข้าห้องน้ำเดินไปกินข้าวกินข้าวอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวขามันจะรีบนะครับอืม
อืมผมก็ฝึกเดินเองนะผมแล้วก็กายภาพบำบัดเองนะครับผม เออจากที่ผมพูดเนี่ยผมเสียเงินไปตั้งหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมก็ไม่เห็นมีใครมาสอนกายภาพบำบัดผมเลยนะครับผม ผมก็หาดูจากน้องยูนะครับผม YouTube
YouTube อืม
ใช่ผมหาดูจาก YouTube ว่าเออเขากายภาพบำบัดยังไงอะไรยังไงนะผมแล้วก็ผมก็ฝึกเดินทุกวันนะผมเป็นประจำนะผมถึงหมอบอกว่าห้ามลดน้ำหนักแต่ผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรหมอมากนะครับผมอืม
ก็เชื่อแหละนะครับแล้วก็แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเดินด้วยตัวเองบ้างนะครับฝึกบ้างเราจะไม่ใช้ขาเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวขามันจะเดินไม่ได้ซะ
อืมต้องหนึ่งเดือนไอ้เหี้ย
นะครับผม
<laughs> นะครับ
อาการโดยรวมก็คือว่าโอเคดี
ใช่ผมแล้วก็เออผมสามารถงอเข่าได้เยอะมากๆแล้วนะครับผมก็ไม่ถึงขนาดไม่ถึงขนาดสามารถงอได้แบบชิดอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเออเรางอได้เยอะในระดับหนึ่งนะผมก็เป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากนะผมแล้วก็ ผมยืดเข่าอะไรพวกเนี้ยก็เออเวลาตึงเข่าแต่ตอนนอนเนี้ยผมว่าคนที่เคยผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าก็ควรจะเป็นเหมือนกัน เวลานอนเรานอนงอเข่าใช่ไหมแล้วพอตื่นเช้ามาเราไปยืดเข่าอะไรอย่างเงี้ยเออทำเข่าให้มันตึงมันจะรู้สึกเจ็บๆนิดนึงนะครับผม ก็ต้องฝืนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายดีนะครับผมตอนนี้ผมสามารถใช้ไม้เท้าอ่ะเดินได้ทั่วบ้านเลยนะแต่ยกเว้นขึ้นบันไดนะครับผม
ครับผมเราก็ไม่สามารถอัดคลิปเกมคลิปเกมให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้นะครับก็ เออชมชมคลิปอย่างนี้ไปก่อนเนอะนะครับผมแล้วก็คลิป cover เพลงไปก่อนนะครับผม นะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันอืมอย่างเบื่อยัง
อืมโอเคนะครับผมแล้วก็ไว้ไว้วันไหนที่ผมสามารถกลับมาเดินได้จริงๆเดี๋ยวเรามาทำคลิปกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอาการให้ฟังอีกนะครับผมว่าอาการผมเป็นยังไงแล้วนะครับผม
ครับผมก็อาการโดยรวมก็คือว่าดีครับผมสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับผม ก็โอเคแหละนะครับผมดีเลยแหละดีเลย นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมแค่มาอัปเดตอาการ บาดเจ็บของพี่ผมนะครับผม ก็คราวหน้าที่มาถ่ายคลิปก็คงจะสามารถเดินขึ้นนอนเหินได้เลยนะครับผม
อืมที่จะบิน
แน่นอนน้อง อืม
โอเคครับผม
เอาเอาเอายิงนั้นนี่ที่นะ <laughs> พี่อยากคุยตรงผมพี่นะ เห็นน้อง เห็นตรงผมพี่ไหมแหมพี่ไม่อยากมองว่า มา เงาวับเลยเนี่ย
อืมนั่นแหละนะครับผม
ไหนผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ใครชอบวันนี้ฝากกด
ไลค์
กด
subscribe
กด
กระดิ่ง
กด
แชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็
รอรับชมกันดีกว่า
ครับผม
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม
ขอตัวลากันไปก่อน บาย